สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ ถ้านักเรียนมีหนังสือนะคะ ให้เปิดไปที่หน้า 26 ค่ะ การจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ในคลิปวิดีโอการสอนที่แล้วนะคะ เราพูดถึงปัญหาในการสื่อความหมายนะคะ ก็คือ ผู้วาดต้องการวาดถึงภาวะโลกร้อน แต่ภาพที่สื่อออกมานั้นนะคะ ไม่ได้สื่อถึงภาวะโลกร้อนเลย2นะคะ ปัญหาในการจัดองค์ประกอบ ซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆด้าน ว่าปัญหาที่เกิดจากการจัดองค์ประกอบนะคะ มาจากด้านใดบ้าง 1 ก็คือการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนะคะ 2 ก็คือด้านของการวาดเส้นไม่ได้ใส่ เส้นที่แสดงการเคลื่อนไหวทำให้ภาพไม่มีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ 3 ด้านการใช้สีอย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ ก็คือแจกันดอกไม้ที่ดอกไม้หลากสี พื้นหลังก็หลากสีทำให้ภาพเนี่ยมันแข่งกันเองนะคะ เกิด ความไม่มีจุดเด่นของภาพนะคะ ไม่รู้ว่าต้องการ background เด่น หรือว่าต้องการให้ดอกไม้ในแจกันเด่นนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาในการจัดองค์ประกอบ ปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ ในด้านของเอกภาพ ดูยังไงว่าภาพที่เราวาดเนี่ยมีเอกภาพหรือว่าไม่มีเอกภาพนะคะ อย่างแรกเลยภาพที่ขาดเอกภาพจะมีลักษณะองค์ประกอบของภาพไปคนละทิศคนละทางกระจายกันอยู่นะคะ ดูไม่เป็นระเบียบเลยนะคะ ภาพนั้นจะถือว่าเป็นภาพที่ขาดเอกภาพ แล้วภาพที่มีเอกภาพเป็นยังไงคะ ภาพที่มีเอกภาพก็คือภาพที่มีการรวมตัวกันของภาพไม่แตกแยกออกจากกันนะคะ เมื่อดูแล้วเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ มาดูในด้านของความสมดุล ภาพที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือว่าภาพวาดจะต้องมีการจัดวางนะคะ ให้เหมาะสม องค์ประกอบในภาพจะต้องไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะคะ น้ำหนักของภาพเนี่ยซ้ายแล้วก็ขวาจะต้องมีความสมดุลกันนะคะ ภาพถึงจะออกมาสวยงาม ตัวอย่างในสไลด์นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ น้ำหนักของภาพจะเทไปที่บ้านหลังใหญ่หรือว่าบ้านหลังเล็กคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ แปลว่าภาพนี้มีความสมดุลไหมคะ ไม่มีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะแก้ไขภาพทำยังไง เราก็อาจจะวาดแนวต้นสนนะคะ ให้ยาวไปตรงด้านหลังบ้านหลังเล็กด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาถึงแค่ครึ่งทางแล้วก็หยุดไว้แค่นี้นะคะ ภาพมันก็เลยเกิดความไม่สมดุลนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งขนาดก็ใกล้เคียงกันกับบ้านหลังเล็กนะคะ เพิ่มเข้าไป น้ำหนักของภาพก็จะเกิดความสมดุลแล้วค่ะ ปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ ด้านของจุดเด่นในภาพ จุดเด่นในภาพนะคะ ควรที่จะมี1จุด และไม่ควรจัดวางไว้เฉพาะตรงกลางเท่านั้นนะคะ อาจจะจัดวางไว้ตรง ซ้ายของภาพ หรือว่าฝั่งขวาของภาพก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีเฉพาะตรงกลางอย่างเดียว ภาพก็จะเกิดความ ไม่น่าสนใจนะคะ เวลามองแล้วรู้สึกเฉยๆ รู้สึกมันนิ่งไปหมดนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ภาพแรกตะกร้าส้มนะคะ รูปร่างของส้ม สีของส้มนะคะ เหมือนกันไปหมดเลยนะคะ แปลว่าภาพนี้ไม่มีจุดเด่น ถ้าต้องการแก้ไขให้ตะกร้าส้มนะคะ มีจุดเด่นอาจจะเพิ่ม อาจจะเปลี่ยนสีส้มตรงกลางให้เป็นสีแดงก็ได้ ชมพูก็ได้ ฟ้าก็ได้นะคะ อย่างนี้ หรือว่าอาจจะเอาแอปเปิลใส่เข้าไป1ลูกนะคะ แอปเปิลก็จะเด่นขึ้นมา ภาพที่2นะคะ ภาพปลาในท้องทะเล เห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นการกระจายจุดเด่นให้ทั่วภาพ ปลามีทั้งสีเหลือง สีม่วงนะคะ สีม่วงแดง ภาพนี้ก็เป็นการกระจายจุดเด่น ภาพที่3นะคะ แนวต้นสน เห็นไหมคะ มีอะไรแตกต่างจากพวก นะคะ ต้นสนตรงกลางนะคะ ที่เป็นรูปวงกลมหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลือง ระบายสีเหลือง ซึ่งเพื่อนๆของเขาเนี่ยจะระบายสีเขียวนะคะ ถ้าต้นสนต้นนี้เป็นสีเหลือง แต่เป็นแนวเรียวๆยาวๆนะคะ เหมือนกับเพื่อนของเขา อาจจะ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีจุดเด่นไหมมีนะคะ แต่อาจจะไม่น่าสนใจ แต่พอปรับรูปร่างของต้นสนนะคะ ให้เป็นแนวกลมๆ แล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปนะคะ ก็กลายเป็นว่ารูปเนี้ยต้นสนที่อยู่ตรงกลางนะคะ มีจุดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจมากเลยนะคะ สำหรับภาระงานสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมให้ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะ ติดตามงานเก่าที่เหลือด้วย ลิงก์ภาระงานเก่านะคะ จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ พอทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสแกน QR code แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับใครที่ ส่งงานครบเรียบร้อยทุกชิ้นแล้วนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะทำได้ดีมากเลยสำหรับการเรียนการสอนนะคะ การจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้ว ส่วนคำถามที่อยู่ในหัวข้อนี้นะคะ ก็คงจะยกยอดไปในสัปดาห์ถัดๆไป วันนี้ก็ให้นักเรียนติดตามภาระงานเก่าก่อนนะคะ มีอะไรก็ให้ทักถามในไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ